คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็คือวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FAA จะเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานด้านการบินของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับท่านเชื่อว่าครั้งนี้ไทยจะผ่านการตรวจสอบไม่ถูกลดชั้นจากมาตรฐานการบินในกลุ่มที่หนึ่งหรือว่า Category หนึ่ง ไปอยู่ในกลุ่มที่สองหรือว่า Category สอง อย่างแน่นอน เพราะว่าทางกองทัพอากาศได้จัดหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแก้ปัญหาแล้วครับ โดยจัดตั้งเป็นศูนย์บัญชาการแก้ปัญหาการบินพลเรือนและในระยะต่อไปกระทรวงคมนาคมก็จะเร่งรัดหาบุคลากรด้านการตรวจสอบสายการบินและการทบทวนการออกใบอนุญาตสายการบินให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อรองรับการตรวจสอบมาตรฐานจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ ครับที่จ่อคิวเข้ามาตรวจสอบอยู่ในปีหน้าครับ
โดยรัฐมนตรีคมนาคมก็บอกด้วยนะคะว่าจะเข้มงวดเรื่องออกใบอนุญาตหรือว่าต่อใบอนุญาตให้กับสายการบินที่ทำการบินในประเทศไทยทั้งสายการบินของไทยและต่างชาติโดยมีข้อกำหนดว่าช่วงแรกต้องมีสัดส่วนนักบินสัญชาติไทยอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มสัดส่วนในปีต่อๆไปเพื่อกระตุ้นให้สายการบินซึ่งเป็นภาคเอกชนมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการเร่งพัฒนาและผลิตนักบินไทยเพื่อขยายโอกาสให้นักบินของไทยค่ะ โดย FAA ระบุข้อบกพร่องที่ไทยต้องปรับปรุงไว้หลายเรื่องนะคะ อย่างเช่นบุคลากรด้านการบิน การจัดทำแผนสำรอง การตรวจสอบนักบินพาณิชย์ ร่างประกาศเกี่ยวกับการรับรองเครื่องบินฝึกจำลอง ขั้นตอนการปฏิบัติงานในคู่มือการปฏิบัติงานของกลุ่มตรวจสอบการปฏิบัติการบิน หรือว่า เอฟ โอ ไอ เอ็ม ผู้ชำนาญการพิเศษด้านการตรวจสอบ การเข้ารับการฝึกบินตามเครื่องแบบเฉพาะแบบเช่น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Airbus เอ สามแปดศูนย์ คู่มือการปฏิบัติงานกลุ่มสมควรเดินอากาศ ส่วนความคืบหน้าการแก้ปัญหาธงแดง ไอ เค โอ รัฐบาลได้ออกพระราชกำหนด สาม ฉบับ มารองรับการแก้ปัญหาแล้ว คือพรก.การบินพลเรือนแห่งประเทศไทย พรก.แก้ไขเพิ่มเติม พรบ.การเดินอากาศปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และพรก.แก้ไขเพิ่มเติม พรบ.ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และร่างกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคม
หลังจากนี้นะครับกรมการบินพลเรือนหรือว่าบพ.จะจัดสรรหาบุคลากรที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเนี่ยแบ่งออกนะครับเป็นส่วนกลาง หกร้อย คนและประจำท่าอากาศยานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนครับเพื่อจะแยกหน่วยงานแล้วก็ภาระหน้าที่ให้ชัดเจนขณะเดียวกันบพ.ก็อยู่ระหว่างการจัดสรรบุคลากรที่มีอยู่ให้รับหน้าที่ตามรูปแบบงานเดิมที่เคยทำหรือยื่นความจำนงขอโยกย้ายไปรับหน้าที่สังกัดต่างๆตามโครงสร้างใหม่ ซึ่งระหว่างนี้จะต้องเบิก เปิดสรรหาบุคลากรที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การดำเนินการของหน่วยงานนั้นๆเนี่ยให้เข้ามารับตำแหน่งอย่างครบถ้วนด้วยซึ่งที่ผ่านมาทางกรมการบินพลเรือนก็ได้เปิดรับบุคลากรและผู้เชี่ยวชาญมาบางส่วนแล้วครับโดยมั่นใจว่าการปรับโครงสร้างของกรมการบินพลเรือนครั้งใหญ่นี้ก็จะแก้ปัญหาตามที่ ไอ เค โอ ได้มีการเตือนไว้ได้ครับ